โอเคครับผมอยู่กับดูโอครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกรายละเอียด ทุกอย่างในเกมนี้ครับ จากคลิปที่แล้วผมก็บอกอยู่นะ แต่อาจจะไม่หมดนะครับทุกคน อาจจะรู้จักการเล่นอะไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกให้มากขึ้นนะครับทุกคน ก็โอเค โอเคครับทุกคนก็ทุกคนจะเห็นตรง นี้เลยครับ มุมซ้ายนะครับ บนซ้ายครับ จะเป็นรูปคนสีขาวกอดอกนะครับ กดเข้าไป นี่กดเข้าไปแล้วก็จะเป็นที่แต่งตัวนะครับ ทุกคนก็ ผมก็มีทรงผมมากมายนะทีนี้ ทรงผมแรกที่เราจะได้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นนี่เลย นี่ ชุดแรกที่เราจะมีก็จะเป็นอันนี้ เดี๋ยวเอาหนวดออกก่อน ก็อันนี้ไม่มีถุงมือ มีแว่น อะไรวะ สตาร์ทก็จะเป็นสตาร์ทสีเขียวนะครับทุกคน ก็จะเป็นอย่างอย่างนี้ครับ พอเราก็เริ่มจะได้ของแล้วครับ ผมก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ สตาร์ท แล้วก็อันนี้ถุงมือสีดำครับ อันนี้ได้แล้วแต่ไม่ใส่ไม่เข้า แล้วก็ มาเอาทรงผมกันจะเอาเป็นทรงนี้ ทรงไหนก็แล้วแต่เลยครับ ก็หนวด ก็จะเอาเป็นอันนี้ เฮ้ยที่ทรงผมสีฟ้าโคตรได้อะ ไม่คือมาเอาก็เอา เอาโคนา โอเคครับทุกคนโคนาจบไปแล้ว เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีเล่นนะครับทุกคนว่า ทำไงเปลี่ยนชื่อก็ให้เรากดมาที่ มุมซ้ายบนสุดเลยครับ ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเราที่มันจะขึ้นดาวนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ดาวของผมอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสาม นะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็กดไปที่ชื่อ ผมเขียนชื่อทีมของผมว่า Thailand เอฟ ซี ครับ ก็กดไปที่สีฟ้า นี่กดแตะไปเพื่อเปลี่ยนชื่อนะครับทุกคน แต่ผมไม่เปลี่ยนหรอก ประตูผมยิงมาได้ทั้งหมด เก้าสิบห้า ประตูครับ จำนวน สิบเจ็ด ดาว สามร้อยยี่สิบสาม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค กดเข้าไปตรงธงครับ นี่ อันนี้บอกรายละเอียดแบบชัดเจนเลยครับคุณ เดี๋ยวไปดูการตั้งค่าเขามีอะไรมา ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เกมนี้เป็น เกมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ทุกคนแบบนักฟุตบอลมือใหม่เลย ที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้วนะครับ ก็มาดูครับตั้งค่ามีอะไรบ้าง ตั้งค่าก็มีอยู่แค่นี้ครับ ปิดเสียงเพลงแค่นี้ครับ แค่นี้ ไม่ได้มีอะไรมากครับ เดี๋ยวพาไปเล่นกันครับทุกคน กดตามมากดที่ตรงนี้ กดสีเขียวครับ แค่นี้ง่ายๆครับ ก็จะเป็นวันนี้ให้เราเลื่อนได้ครับ เราห้ามส่ง ทุกคนจะเห็นเป็นอันตรงไหนอะ เป็นเส้นสีเหลืองนะครับทุกคน มันจะส่งได้เฉพาะในเส้นสีเหลืองครับ สมมุติผมส่งมาฝั่งนี้ไม่ได้ครับ เห็นไหม มันจะบอกอยู่ว่ายังไง เราก็ส่งไปครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเราส่งออกนอกเส้นสีเหลืองก็ไม่ได้ ก็ส่งตามอย่างนี้เลยครับ ก็คลิปนี้ก็มาบอกรายละเอียดแค่นั้นนะครับทุกคน ก็จะเล่นเล่นก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าไม่ได้ก็ต้องเอาใหม่นะครับ มาดู นี่ก็จะเอาใหม่อย่างนี้เนี่ย ก็เล่นไปเรื่อยครับคุณ ดูครับดู เดี๋ยวผมจะสอนเล่นด้วย เยสเข้าแล้ว คลิปนี้ก็บอกรายละเอียดนะครับคุณ มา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  โอ้โห เลี้ยง เลี้ยงไปไหนเนี่ย เลี้ยงวนเลย อืม เด็กเวร เลี้ยงวนเลยไม่ส่งให้เพื่อนด้วย เออ ต้องงี้ดี นี่ครับทุกคน ก็มามุมหน่อย ไม่ได้ก็ซ้ำไป เยสเข้าแล้วครับ เยสเคเข้าแล้ว เข้าแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ เอางี้เดี๋ยวส่งไปหน้าเลย เอาไม่ผ่าน เที่ยวใหม่เลยนี่ โอเคครับทุกคนก็ถึงด่านประมาณนี้แล้ว นี่ ลากมาทำไมมันแหลกจังวะ อืม เข้าแล้วครับหมู นี่ไงกัปตันทีมด้วยหัวฟ้า อย่างได้อะ มามาด่านนี้ เอาผ่านไหมเนี่ย โอ้โห โอเคครับ มาถึงด่านนี้ที่เรายังไม่ผ่านครับ เดี๋ยวผมบอกวิธีแรกก็ให้ส่งมาตรงไอ้คนที่มีดาว เอา มาครับทุกคน ในด่านนี้นะครับ เราจะส่งมาให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้ส่งมาข้างหน้า นี่ครับ ตามนี้เลย รอรอ ส่งให้ตัวนี้ ตัวนี้ว่าไง โอ้ยไม่เข้า ทีมเขาเหนียวจริง ทุกคนครับในที่สุดเราก็ยังไม่ผ่านด่านท้ายด่านนี้สักที ผมคิดอะไรออกแล้วที่จะทำให้ผ่าน เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าจะผ่านยังไง ส่งให้คนข้างหน้าตัวนี้ มองให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้ ส่งให้ตัวนี้ ตัวนี้ ส่งให้ตัวนี้ ตัวนี้ ส่งให้ตัวนี้ กลับหลังก่อนไม่ได้ อย่าเพิ่งยิงครับ ถ้าเราใจร้อนยิงนี่คือมันเข้ายากประมาณนี้ นี่ครับทุกคนก็ผ่านได้แล้วสักทีครับ ก็แค่นี้ครับไม่เวลผ่านร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ รายละเอียดก็ในเกมนี้มีแค่นี้นะครับคน ทุกคนจะเห็นรูปเสื้อที่ ตรงหมายเลขหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็น ทีมไทยนะครับ เพราะว่า ผม ส่วนตัวผมอ่ะชอบทีมไทย ผมเลยเลือกไทย เล่นไปถึงด่านร้อยสี่สิบห้าก็น่า มันจะให้เลือกเสื้อแล้วมันจะมีเบอร์ด้วยนะครับทุกคน ก็ เป็นเบอร์แบบว่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ นี่ครับทุกคน เป็นไงล่ะครับ ดูเลย โอเค เจอกันคลิปหน้ากด subscribe ให้ผมด้วย บ๊ายบาย